อานิสงส์ของการสวดมนต์ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้ขึ้นนั่งบน ธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงกล่าวบูชาพระรัตนตรัย เมื่อจบแล้วท่านจึงเทศน์เรื่อง อานิสงส์ของการสวดมนต์ โดยมีใจความบางตอนว่า ยังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า การสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามากหรือ ฟังไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้วการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึง คุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์มีคุณวิเศษ อย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อริยเจ้ามีคุณอย่างไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติ พิจารณาจนเกิดปัญญาและความรู้ความเข้าใจ จะเป็นคุณอย่างยิ่ง ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั้นคือจะทำให้ท่านสำเร็จเป็นอรหันต์ได้ ที่อาตมากล่าวเช่นนี้มีหลักฐานปรากฏใน พระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มี5โอกาสด้วยกันคือ 1. เมื่อฟังธรรม 2. เมื่อแสดงธรรม 3. เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์ 4. เมื่อตรึกตรองธรรมหรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น 5. เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและตอนเย็น เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศ พระพุทธศาสนา บรรดา พุทธบริษัททั้งหลายต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็น2เวลานั่นคือ ตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อ ฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจ ที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสามคือ กายมีอาการสงบเรียบร้อยและสำรวม ใจมีความเคารพนบนอบต่อ คุณพระรัตนตรัย 3. วาจา เป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐในพระคุณทั้งสาม พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาด หากมีกล่าวสักการะเทิดทูน สิ่งสูงยิ่งนี้เราเรียกว่าการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว อาตมาภาพขอ รับรองแก่ท่านทั้งหลายว่า หากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์แน่นอน การสวดมนต์นั้นควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตนและประโยชน์แก่จิตผู้อื่น ที่ว่าประโยชน์แก่จิตตนคือ เสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอก ไม่ให้เข้ามารบกวนจิตเรา ทำให้เกิดความสงบอยู่กับบทสวด เกิดสมาธิและปัญญาในจิตใจของผู้สวด ที่ว่าประโยชน์แก่จิตผู้อื่นคือผู้ใดที่ได้ยินเสียงสวดมนต์จะพลอยได้เกิดความรู้ เกิดปัญญา มีจิตสงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วยโดยการให้ทาน โดยทางเสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวผู้สวดอยู่นั้น ภัยอันตรายที่ไหนก็ไม่สามารถก้ำกายผู้สวดมนต์ได้ ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย คุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ดูก่อนท่านเจ้าพญา และอุบาสกอุบาสิกาในที่นี้ การสวดมนต์เป็นการระลึกถึง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือ คุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์นั้นแล การสวดมนต์อานิสงส์ใหญ่จริงๆอยู่ที่เจตนา จิตมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์จริง เวลาสวด ก็สวดด้วยความเคารพจริง ถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ถ้าสวดเลื่อยเปื่อย ว่าส่งเดชไม่ตั้งใจ อย่างนี้สวดมากก็มีอานิสงส์น้อย โดย หลวงพ่อพระราชพรหมยาน